สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในตัวแทนที่ผมเป็นหัวหน้าเผ่าชาว Xseed <laughs> ขอพลังอำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะ
ข้าจะช่วยบันดาลพรให้เป็นจริงสามข้อ ขอพรมาสิ
ขอให้ดลบันดาลให้กับชาว Xseed ที่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ต่างๆมาให้กับตัวนี้ Xseed นะครับผมผมขอให้สิ่งดีๆนะฮะในปีใหม่นี้นะฮะดลบันดาลให้กับเพื่อนๆชาว Xseed มีแต่ความสุขความเจริญนะฮะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีเงินทองไหลมารวยๆนะครับไม่มีหนี้ไม่มีสินนะฮะคิดสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับราบรื่นนะฮะแล้วก็ดูช่อง DonnyXseed ไปนานๆนะครับเพียง <laughs> ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรเกิดขึ้นกับ DonnyXseed บ้างนะฮะ เป็นปีที่สามของการทำ YouTube แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบผมเริ่มจากศูนย์ ผมเริ่มจากศูนย์จริงๆนะฮะ ไม่มีความรู้ทางด้าน YouTube เลย ไม่ชอบการแสดงออก ไม่ชอบการพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จัก ไม่กล้าเข้าสังคมดีกว่า ผมว่าผมผมกลัวการเข้าสังคม แต่พอมาเริ่มทำ YouTube ได้สองปี เริ่มมีสังคมมากขึ้นนะ ปีแรกผมยังปรับตัวไม่ได้ ยังไม่ค่อยกล้าเข้า ยังไม่ค่อยกล้าที่จะไปอยู่ในจุดตรงนั้นนะครับ ก็เริ่มมีการปรับตัวเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างฮะที่ไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสนะฮะจนวันเนี้ยปีที่สามแล้วได้ประสบการณ์ได้รู้ในสังคมหลายๆรูปแบบสังคมเรามันมีหลายๆรูปแบบไงสังคมการทำงานของผมก็จะมีอยู่แล้วในการทำงานประจำนะครับผมก็จะเจอสังคมอีกสังคมหนึ่งส่วนการทำ YouTube ก็จะเจออีกสังคมหนึ่งดีก็มีฮะดีมีเยอะนะฮะน่ากลัวก็มีต้องใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์ต่างๆว่าที่เราสิ่งที่เราเจอนั้นคืออะไรช่อง DonnyXseed ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆเป็นการตัดต่อของสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ได้จ้างใครนะไม่ได้จ้างคนมาตัดต่อนะฮะก็ตัดต่อด้วยตัวเองเลยคิดคอนเทนต์เองรีวิวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเองนะฮะอ๋ออ๋ออ๋อจิตตกไปพักหนึ่งเหมือนกันนะฮะหยุดทำ YouTube ไปประมาณหกเดือนได้อะเราเดือนหนึ่งอาจจะมีแค่คลิปเดียวอย่างเงี้ยขาดตอนมานะฮะช่วงที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็ประมาณหก หกเดือนกว่าเจ็ดเดือนก็หนักเหมือนกันเกือบจะไม่มีช่อง YouTube DonnyXseed แล้วกลับมาได้นี่ถือว่าไม่ใช่ง่ายๆนะตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะหยุดทำด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าเจออะไรหลายๆอย่างมากมายมาเข้ามาประดังประดังเข้ามานะฮะจนทำให้ช็อตไปเกิดอาการเครียดในระดับหนึ่งนะครับก็เลยทำให้หยุดไปนะตอนนี้กลับมาแล้วเต็มที่แล้วฮะก็เริ่มใหม่นะฮะช่วงหลังเนี่ยก็ลงคลิปรัวๆๆๆเลยนะ <laughs> ทำคลิปแบบสนุกสนานเหมือนเดิมแล้วฮะสิ่งที่ผ่านไปผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนแล้วกันปรับปรุงแก้ไขในปีต่อๆไปดีกว่าพัฒนาคอนเทนต์ให้มันโตขึ้นพัฒนาการตัดให้มันดีขึ้นเพื่อนๆดูจะได้สนุกนะครับผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคนดูเยอะพอสมควรต่อให้คนดูแค่สิบคนยี่สิบคนผมก็ดีใจแล้วนะครับถือว่ามีคนเปิดดูที่ไม่ใช่ผมเปิดดูเองนะ เรายังมีความหวังที่อยากจะให้ช่องดังๆอ่ะมาเห็นเราบ้าง อันนี้คือความฝันมีเห็นมาบ้างแล้วนะครับถือว่าโชคดีดีใจนะครับผมก็มีช่องดังๆที่เขาดูช่องผมบ้างเงี้ยให้เขาเห็นเราบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยเราลุยเองคนเดียวเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าหาเขายังไงนะฮะแล้วก็ไปเรียนรู้จากการทำงานของช่องใหญ่ๆนะครับ <laughs> ประสบการณ์พวกนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะฮะดีใจครับมีเพื่อนๆติดตามเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะแล้วก็คนดูมากขึ้นเยอะขึ้นก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะว่ามันไม่ไม่เหนื่อยเลยอะพอพอเห็นมีคนดูเนี่ยเราจะลุ้นตรงที่ว่าลงคลิปปุ๊บคนจะดูไหมนะคนจะชอบไหมนะพอคนชอบกดไลค์ปุ๊บดีใจแล้วคอมเมนต์มาอีกโอ้โหฟูเลยใจฟูเลยลุยจนแบบว่า นอนก็น้อยนะช่วงหลังกลับมานอนน้อยอีกแล้วก็เพราะว่าตัดคลิปดึกดื่นเลยนะแล้วก็ตื่นไปทำงานประจำใจผมก็อยากจะทำงานแบบ YouTube เต็มตัวนะยังไม่พร้อมนะฮะหาทุนสักก้อนหนึ่งนะมาเปิดสตูดิโอก่อนค่อยๆเริ่มไปทีละก้าวแล้วพอเราพร้อมเรามีทุนสักก้อนหนึ่งเราค่อยออกมาทำคอนเทนต์แบบจริงๆจังๆให้เพื่อนๆได้ดูกันคอนเทนต์อยากให้มีหลากหลายมากขึ้นกว่านี้นะฮะต้องฝากเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีหายกันไปนะอันไหนที่ชอบก็ดูอันไหนที่ยังไม่ชอบก็อาจจะผ่านไปก่อนอาจจะมีคอนเทนต์ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคนเราจะให้ชอบเหมือนกันทุกคอนเทนต์เป็นไปไม่ได้ครับผมก็พยายามจะพยายามเปิดกว้างนะให้คอนเทนต์มันมีหลากหลายมากมายนะคอนเทนต์อาหารคอนเทนต์ท่องเที่ยวคอนเทนต์ react คอนเทนต์รีวิวมีหมดคอนเทนต์ทดลองเงี้ยคืออยากจะทำหลายๆคอนเทนต์นะก็ปีหน้านี้ก็มาแนวทางของปีหน้าก็จะทำให้มันมากขึ้นนะฮะแล้วทำคลิปออกมาให้สม่ำเสมอนะครับจะได้ไม่ขาดตอนเหมือนช่วงที่หยุดไปนะฮะก็เหมือนตอนนี้ทุกวันนี้ก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกันนับหนึ่งใหม่เหมือนกันค่อยๆลงไปเรื่อยๆให้มันสม่ำเสมอคนเดียวก็ทำได้ครับอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ ไม่เต็มร้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงวะ ผมเองนะฮะเป็นคนที่บอกเลยว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีวันนี้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีช่อง YouTube ที่มีคนติดตามมากขนาดนี้สำหรับผม ห้าพัน นี่ถือว่ามากที่สุดเกินความคาดหมายแล้วตอนแรกคิดว่าร้อยคนจะทำถึงหรือเปล่าทุกวันนี้ครับ ห้าพัน นะจะ หกพัน นะนะฮะขอบคุณมากๆนี่ของผมขอบคุณจริงๆขอบคุณคนที่ติดตามมาตั้งแต่เริ่มศูนย์เลยนะกันนะเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานคนดูไม่ได้มีฐานคนรู้จักเลยนะครับเป็นคนบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่รักและชอบในการทำคอนเทนต์อะไรที่มันไม่ดีผมพยายามจะมองข้ามผ่านไปนะฮะคืออย่างคอมเมนต์ต่างๆอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ดีผมก็จะพยายามดีดต่อไปแต่อันไหนที่แบบว่ามาแนะนำบอกมาแนะนำว่าพี่ครับทำอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมรับฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงมีเพื่อนๆอ่ะคอยแนะนำเราอย่างเงี้ยดีกว่าสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนช่อง DonnyXseed มาครับผมแอปต่างๆมีทั้ง ของใช้ขนมของเล่นโมเดลโอ้โหเยอะมากเป็นจำนวนที่เยอะมากช่วงแรกๆที่ทำแบบต่อเนื่องนะแล้วก็เป็นสปอนเซอร์มาทั้งปีเลยนะฮะมีอะไรแล้วเขาให้เกียรติช่องผมมากๆเลยนะฮะจากทางบริษัท เอส พี อาร์ Food นะฮะอันนี้ผมบอกเลยให้เกียรติช่อง DonnyXseed มากๆเชิญไปงานต่างๆนะฮะเชิญด้วยตัวเองเลยแล้วก็ส่งของมาให้รีวิวนะฮะจ้างงานต่างๆอันเนี้ยผมขอบคุณจริงๆเพราะว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนจริงๆนะฮะใครส่งอะไรมาผมรีวิวให้ได้หมดนะผมไม่เคยที่จะไม่รีวิวนะอันไหนที่ผมรีวิวได้แต่เป็นสไตล์ของ DonnyXseed นะฮะก็คือจะเป็นการรีวิวในสไตล์ของช่อง DonnyXseed ละกันนะฮะถ้ารับได้ก็เราก็ร่วมงานกันได้ขอบคุณหลายๆบริษัทนะกันที่สนับสนุนช่องนะฮะดีใจนะฮะแล้วก็ปีหน้าก็ขอให้มีอีกเยอะๆแล้วกัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็แล้วแต่สปอนเซอร์ทางไหนก็แล้วแต่นะฮะลองให้โอกาสดูและอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไม่พูดไม่ได้ปีที่ผ่านมาเราได้เจอบุคคลที่เป็นยูทูบเบอร์ระดับแนวหน้าหลายๆคนได้ไปปะทะไหลมาแล้วปะทะไหล <laughs> นะฮะแล้วก็ได้ประสบการณ์ความรู้จากยูทูบเบอร์มืออาชีพได้ไปดูงานในการทำต่างๆได้สัมผัสจากการทำงานจริงๆดีกว่าถือว่าเป็นโชคดีของผมนะเปิดโอกาสให้ผมได้เข้าไปหาผมเองอะผมก็ไม่กล้าที่จะไปขอหรอกผมไม่กล้าที่จะไปขอใครแต่ปีหน้านี้อยากไปเจอสัมผัสบรรยากาศการทำงานที่มากกว่านี้นะฮะก็อยากจะเจอหลายช่องเหมือนกันนะพยายามจะสร้างฐานให้ตัวเองดูแบบว่าไม่ไม่เล็กก่อน <laughs> ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับก็คืออยากจะให้ฐานช่องนี่ซีจะมีคนติดตามสักหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยก่อนนะจะได้ดูแบบว่าเออเฮ้ยน่าสนใจนะทำไมคนติดตามเยอะวะอะไรเงี้ยกดติดตามก่อนนะไปให้ถึง หนึ่งแสน sub แล้วกันนะครับผมตอนนี้จุดมุ่งหมายแรกที่ก้าวแรกที่ผมจะไปให้ถึงคือหนึ่งแสน sub หนึ่งหมื่น sub คือทางผ่านแล้วตอนนี้นะฮะหนึ่งหมื่น sub คือทางผ่านไปหนึ่งแสน sub คือจุดมุ่งหมายแรกและจุดมุ่งหมายที่สองสตูดิโอที่จะต้องทำสตูดิโอ Xseed อันใหม่นะอันนี้คือห้องมันเล็กแล้วอะต้องสร้างใหม่ให้ใหญ่กว่านี้นะฮะมีจุดศูนย์รวมให้เพื่อนๆชาว Xseed ได้มาเจอกันก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้นะฮะก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปในปีนี้นะครับผมแล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับให้มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับชาว Xseed นะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับปีใหม่ครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it.